ครับผม
ฮัลโหล
มื้อนี้พามาเบิ่งกวางอีกแล้วครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ตัวบักใหญ่เลยกวาง
เห็นไหมลูก
บน เขาบักยังงามเลย เออ นี่ครับ เขายังงามเลย โอ้ย
อยากกันอยาก
อยากกินนี่ยังบ่มีแนวให้กิน <laughs>
ครับ
เบิ่งไกลๆเลยครับ
เอา
เบิ่งเขาเนี่ยพุ่น เบิ่งเขาด้วยครับว่าให้เบิ่งเฮา
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> วิดีโอครับ เป็นไงครับ
เห็นไหมลูก
กวางตัวใหญ่ เออ เอาละครับ นี่ครับ
กวาง
แต่มือนี่บ่มีแนวมาให้มันกินหรอกครับ มันอยากกินแนวกินเนาะ กวางครับเลี้ยงผามันเขาว่าเป็นแบบนี้ เอาเดี๋ยวไปต่อครับ
แค่นี้ละ ไป ไอ้ยางลงเลย
เอาครับผม ตอนนี้ก็มาถึง อ่า หาดทรายครับ หาดทรายอีกหม่องหนึ่งครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งครับ แต่ว่าตอนนี้สิพาไปเบิ่งกัน ไปสวนสัตว์ก่อนเนาะ เบิ่งสวนสัตว์ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ
มันล็อกมันขึ้นสีด้วยวะ
นี่ครับ
ล็อก โอ้
บรรยากาศ แดดร้อนแน่ครับมื้อนี้ ว่า ภูมิประเทศก็ เป็นภูเขาสลับกันครับ กับเนินกับไอ้ที่ราบ ก็สวยงามอยู่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งสวนสัตว์ครับ ว่าตอนนี้ก็ เดินเอานะครับเนาะ เดินเท้า ย่างกันไปครับ นี่ครับ เป็นพุ่มไม้เล็กๆน้อยๆ ต้นไม้ใหญ่บ่มีครับ บรรยากาศ บ้านเขานะครับเนาะ บรรยากาศ ประเทศโปรตุเกสนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวเราไปกันต่อ เอาครับผม ตอนนี้ก็
เลยพาสดไปกิน
มา ชมวิวนะครับเนาะ นี่ครับ
บ่แบกเด้อ
ขึ้นมาบน เนินครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆเนาะ อันนี้เป็นหาดอีกหม่องหนึ่งนะครับ ที่ว่าน่าสนใจ
กำลังกำลังหอดกำลังหอดสวนสัตว์อยู่ไหม
เข้าเจ้ากะ
นี่สวนสัตว์ข้างหน้า
คนก็มากันหลายครับ
อันนี้เป็นวิวมงมง
ครับ สวนสัตว์นี่ชมฟรีเนาะครับเนาะ ชมฟรีไม่มีค่า ไม่มีค่านะครับ ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้เขากะ ย่างมาไกลสีฮอดแล้วครับ ไกลเติบอยู่ กะสิพาไปเบิ้งเนี่ยแหละครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับเนี่ยครับทางหน้าเนี่ยครับ สิมีอหย่างแน่กะไปเบิ้งกันนะครับเนาะ มื้อนี้กะ อากาศแจ่มใสครับ มาเบิ่งว่า มีอหย่างแน่เนาะครับเนาะ อยู่ในสวนสัตว์อันว่านี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วครับ สวนสัตว์ที่ว่านี่ครับ ครับเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับแล้ว โอ้นกกระจอกเทศอยู่ไหนหุ่น อยู่ใต้ห่ม
จอกเทียบเทียบเลยอย่างว่า
หุ่นอยู่ทางหุ่น เดี๋ยวเขายังเข้าไปเบิ่งเนาะเขามาเบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ก่อน มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกัน ครับเนาะ มันเป็นคือ ในอันสารคดีเขาเจ้าบ่ครับ แต่อยู่นี่บ่มีสิงโตเนาะ เป็นอัน ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว Wildebeest นะครับตัวนี้ นี่ครับ นอน เอ็ดเลียดอยู่นี่ ในเป็นตัว Wildebeest ครับ ครับ เบิ่งกันใกล้ๆไปแล้วเนาะ วันนี้เราก็มาเบิ่งทางนี้ครับ Wildebeest ทางนี้น่าจะเป็นม้าลายครับ เบิ่งกันชัดๆไปเลยเนาะ มีม้าลายกับตัวอีหยังบูครับ ไอ้หัวยาวๆคือลาเนี่ยบ่แม่นลาครับ อันอันนี้อันนี้ล่ะที่ว่า What the Beat What the Beat น่ะแต่อยู่ในไอ้นี่นะครับในไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นไอ้อยู่ในไอ้สารคดีไหม เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้านะครับ มันเป็นโตอิหยังครับเนาะ ซูมเข้าเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ มีไอ้ม้าลายนะครับเนาะ ม้าลายอะไรกับโตหยังคือลานี่ครับ นี่ครับม้าลาย อยู่ไกลจักหน่อยครับเนาะ นะครับ ไกลจักหน่อยแต่ว่าก็ เห็นอยู่ครับ นะครับ โตใหญ่ๆนี่ก็ Wildebeest นะครับเนาะ อยู่ในสารคดี บ่แม่นควายป่าเด้อครับ ตัวนี้มันคล้ายๆกระทิงเนาะ นี่ครับ คล้ายๆกระทิง ครับ แต่ว่าก็บ่แม่นกระทิงเนาะกระทิงมันอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ นะครับก็หลายอยู่ แต่ว่านี่มันแดดร้อนมันก็เลย ออกไปลี้ครับ ควายป่าก็มีครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นครับ มื้อนี้บ่เห็นควายป่า โอ้ มันอยู่ในพู้นครับ มีอยู่ครับ เดี๋ยวมาทางนี้ครับ มาเบิ่งทางนี้ครับมันลี้ครับ มันร้อน แดดร้อนครับ แดดร้อน สายแล้วเนาะ คันเช้าๆอยู่นี่คือว่า ไอ้ ควายป่านี่มันสิออกมา ใกล้ๆกำแพงเนี่ยครับ ครับ นอนอยู่ในพู้นครับ นี่ครับ ไอ้ม้าลายนะครับเนาะนี่เนาะ แล้วก็ควายป่าก็นอนอยู่ข้างหลังครับ ครับ นี่ม้าลาย ตัวนี้เป็นตัวคือลานี่ครับบ่แม่นลาเนาะจะเป็นตัวหยังครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนกกระจอกเทศนะครับเนาะ นกกระจอกเทศที่อยู่ฝั่งทางพู้นนะครับ อ๋อข้ามช็อตไปทางพู้นครับ เลาะไปทางข้างนะครับเนาะ เอาถ่ายไปให้เมียเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนกกระจอกเทศทางพู้นก่อน เดี๋ยวเลาะไปทางพี่ครับ เบิ่งนกกระจอกเทศ มาแล้วต้องดูให้คุ้มครับ เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้เนี่ยครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นไอ้ที่พักของคนงานครับข้างๆนี่ คนงานที่ว่าดูแลสวนสัตว์นะครับเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า information ศูนย์ให้ข้อมูลสวนสัตว์อาจจะเป็นไปได้ครับ ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนกกระจอกเทศกันครับ กระจอกเทศก็อยู่ทางนี่แหละครับ แต่ว่ามันอยู่คนละหม่องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ไปกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ลัดเลาะมาตามขอบกำแพงรั้วครับ ลัดเลาะมาเพื่อที่จะมาเบิ่งนกกระจอกเทศครับผม นี่ครับ เดี๋ยวใกล้จะเห็นโตมันแล้วครับ แดดมันร้อนนะครับเนาะ นกกระจอกเทศนี่อยู่ในนี่แหละครับ มียักษ์โตบ่นี่ครับ ลัดกันมาเนี่ยแหละครับ ข้างๆนี่ครับเนาะ เดี๋ยวก็บ่กี่อึดใจเราก็จะได้เห็นแล้วครับ นกกระจอกเทศ อยู่กันเป็นฝูงครับ มีลูกมันพร้อมเนาะ อืม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพากันกินทรายบ่ครับ เบิ่งกันไกลๆชัดๆเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับ นกกระจอกเทศ ครับ มันกินหยังบ่ครับ นี่ครับ กินหยังบ่จักครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ก็ซูมเข้ามาครับ ให้พี่ๆน้องๆเราได้เบิ่งครับ นกกระจอกเทศครับ มันไต่ห่มใหม่เนาะ ครับ ก็บ่ไกลดอกครับ แต่ว่ามันคือไกล ซูมเข้ามาก็ ดึงเข้ามาอยู่ครับ มัน คือทรงไกล เบิ่งกันใกล้ๆ มันอยู่ในร่มนะครับเนาะ สะท้อนแสงว้ามีลูกมันนำเลยครับ ลูกนกกระจอกเทศ คือนกขุมเนี่ยครับ ตัวน้อยๆลูกมันไหม นี่ครับ ลูกมัน นี่ครับ ลูกนกกระจอกเทศ ตัวน้อยคือนกขุมเลยครับ หัวสั้นสองหลอง อันนี้ซุ้มแม่มันครับ นี่ครับ จักพากันกินหยังบ่เนี่ย จิกงอบงอบแงบแงบอยู่กินทรายบ่ครับ คันว่ากินหญ้าก็บ่แม่นครับ กินทรายกินใบไม้ครับ ครับ นกกระจอกเทศเนาะครับเนาะ อัน คันยืนเทียบกับประมาณ เพียงหน้าอกเนี่ยครับ ร้อย โอ้ ร้อยสามสิบอยู่เด้อครับ สูง เมตรกว่าอยู่ครับ คันแม่นมันยืดหัวขึ้นก็สองเมตรพู้นละ ครับ นกกระจอกเทศ เบิ่งกันใกล้ๆชัดๆ นี่ครับ พากันกินหยังงอมๆแง้มๆ เอา เดี๋ยวเราไปทางพี่กันเนาะครับเนาะ ไปกันต่อครับ
เอามือเนี่ย
ครับผมมานี่ก็บรรยากาศกันนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศกันรอบๆนะครับเนาะ หลังจากที่เราไปสวนสัตว์กันมาแล้วครับ สวนสัตว์ก็เบิ่งได้ บ่ไกลนะครับ มันก็เบิ่งได้ไกลๆเพราะว่า แดดมันร้อนนะครับเนาะ แดดร้อนก็เลย มันก็เข้าไปอยู่ในร่มในหยังกันครับ คือคนนะครับเนาะ เดี๋ยว เราไปขึ้นเนินกันตรงนั้นครับ ไปเบิ่งบรรยากาศริมทะเลกันนะครับเนาะ ไปกันต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงหาดทราย อ่า โอเดมิลาครับผม หาดทรายขาวๆนะครับเด้อ นี่ครับ หาดทรายขาวๆ เดี๋ยวจะพากันเดี๋ยวจะพาขึ้นเขานะครับ ทางขยะอยู่บริเวณหาดทรายครับ นี่ครับ ป้ายบอก หาดทรายนะครับโอเดมิลา เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาไปทางนี้นะครับเนาะไปกันต่อ ครับผมตอนนี้เราก็จะขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวเราก็เดินตามทางนี่ไปเนาะครับเนาะเพื่อที่จะไป ชมวิวนะครับ ชมวิวบนยอด เขานะครับนะ บรรยากาศบนยอดเขา วิวจะสวยขนาดใดครับ เราก็เดินกันไปครับผม ตอนนี้ก็ ปีนขึ้นไปนะครับเนาะเดินขึ้นไปบนเขา อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่ว่านะครับ ขึ้นได้ครับ ไปต่อได้นะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ เป็นภูเขาสลับ พื้นที่ราบนะครับเนาะ อันนี้ก็ ผู้สนับสนุนครับกำลังเดินขึ้นมา สองท่านนะครับเนาะ เอาก็สิขึ้นไปข้างบนเนี่ยครับตอนนี้ก็ขึ้นไปต่อครับผม ยังพันถึงจุดหมายอยู่นะครับเนาะ นี่บรรยากาศข้างล่างนะครับเนาะ คนก็หลายอยู่ครับ นักท่องเที่ยว ครับเนาะ เอานี่ขึ้นไปพูดแล้วครับ ยอดข้างบนข้างบนนะครับเนาะ ไปกันครับไปกันต่อ ครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาเกือบจะถึงยอดเขาแล้วครับ ยอดเขาริมทะเลนะครับเนาะ นี่เป็นทะเลหาด ทรายนะครับ ที่สำหรับพักผ่อนของนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็มาอาบแดดกันครับ พื้นที่โดยรอบๆนะครับเนาะ นี่ครับสวยงามครับ พื้นที่โดยรอบนะครับเนาะ น้ำทะเลก็คลื่นบ่แห้งครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปต่อนะครับเนาะ ให้มันถึงยอดนะครับเนาะ พื้นที่ก็ถือว่า สวยงามใช้ได้ครับ ครับ ปีนกันกันถึงยอดนู่นแหละครับ ไปเบิ้ง วิวข้างบนครับ ไปกันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ ขึ้นมาบนยอด ของ ภูเขาริมทะเลครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ หาดครับ มีรถแล่นไปแล่นมาครับ นี่ครับ ถือว่าสวยงามครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา อาบแดดกันครับ นี่ครับ สวยงามบ่ครับ ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ อ่า พื้นที่เรียบครับ ตรงนี้ครับเนาะ เหมาะสำหรับเป็นจุดตั้งแคมป์นะครับเนาะ ผู้ใดมักตั้งแคมป์เพิ่นก็สิมาตั้งแคมป์ข้างบนนี่แหละครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ ครับผม จุดชมวิวเป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าครับผม มันจิเหมาะเลยครับ ตอนเช้านี่บรรยากาศ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่คือว่าสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะ กับ ฝั่งทางพุ่นอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่ว่าเป็นจุดเหมาะสำหรับตั้งแคมป์นะครับเนาะ อันนี้ก็คือว่าเราสู้กันฟังครับ เอาครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ